ค่ะ กลับมาช่วงนี้นะคะเปิดสายนะคะให้ท่านผู้ชมโทรเข้ามาคุยกันสดๆก็ได้ถามกันสดๆก็ได้กับคุณทิติพงศ์ตัวแทนจาก
ครับ
เอไอเอส
อืม
นะคะท่านเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการอาวุโสสายการตลาดนะสายงานการตลาดแล้วก็การขายนะคะแล้วก็จริงๆแล้วมีคนฝากคำถามมาไว้แล้ว
ครับ
ครับ
ด้วยเมื่อสักครู่นี้คำถามแรกเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวก็จะไปคำถามแรกคำถามแรกนี่ยอดฮิตอันนี้เข้าใจง่ายแต่เป็นคำถามที่เข้าใจยากก่อนนะคะว่าค่า เอฟ ยู พี นะคะจะสามารถลดได้หรือไม่นี่ทีมงานบอกว่าฝากคำถามแบบนี้
ผม ผมขออนุญาตอธิบายเขาเรียกจริงๆก็คือ fair usage policy
ค่ะคือ
ทีนี้ความเป็นมาเป็นไปมาอย่างไรนะครับก็คือว่าเวลาเราเลือกแพ็คก็จะบอกว่าใช้ใช้
ค่ะ
data speed ได้ความเร็ว
อืม
เท่าไร
สูง
ค่ะ
ครับ
จนถึง
เท่าไร
ปริมาณเท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
เช่นปริมาณก็ไล่เข้าไป ห้าร้อย เมกหนึ่ง
ค่ะ
กิก สองกิก
สามกิกค่ะ
พอถึง สอง กิกแล้วสมมติว่า สอง กิก speed ที่เราใช้งานก็จะถูกลดลง
ค่ะ
อืม
จะลดลงเท่าไหร่ก็อาจจะมีหลายอันครับ
ตามโปรโมชั่นของเราที่เราเลือกไว้
ครับตามโปรโมชั่นของเราที่เราเลือกก็จะ
ค่ะ
อืม
ลดลง แต่ยังใช้งานได้แต่ลดลง
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกว่าลดลงก็ก็ใช้งานไม่สะดวกละนะครับอันอัน
ค่ะความเร็วอะไรทำนองนี้ค่ะ
ครับ อันเนี้ยก็จะมีคำถามว่า even unlimited package
ค่ะ
ที่เราบอกว่าใช้งานได้ไม่จำกัด
ค่ะ
ก็จะมีเขาเรียกว่า fair use policy เนี่ยก็คือในช่วงแรกได้ speed สูงสุด ตามความสามารถของ
ค่ะ
network หลังจากนั้นเนี่ย speed ลดลงมาตามตามตาม fair use policy ทีนี้ทำไมต้องทำอย่างนี้นะครับ ก็คือว่าอันดับที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่าบน
ครับ
network สามจี เนี่ยมันเป็น network ที่สร้างขึ้นมาแล้วก็แชร์กันใช้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีตรงนี้เนี่ยให้ใช้
ค่ะ
speed สูงๆไปเรื่อยๆก็จะมีการใช้งานแบบสมมติไปโหลดหนังไปอะไรที่เป็น heavy user เนี่ย
ค่ะ
อันอันเนี้ย network โดยรวมนะครับก็จะจะมีปัญหา
อืม
อ่ะที่เขาบอกลดลดได้ไหมนี่คือยังไงคะ
ผม ลดเข้าเข้าใจว่าลดก็คือไม่มีได้ไหมหรือว่าเพิ่ม speed ได้ไหมนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
อันนี้จะคล้ายๆกับว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ยอันนี้เป็นมาตรฐานสากลเหมือนกันนะครับวันนี้วันนี้ผมคิดว่าผู้ให้บริการทุกรายในประเทศไทยก็apply
ค่ะ
ระบบนี้ ถ้าเราไม่ทำก็จะเปรียบเสมือนมีช่วงหนึ่งที่เราโทร voice ไม่ค่อยได้
สะดุดมั่ง
สะดุด
หลุดบ้างค่ะ
นานมากมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือจำนวนคนใช้เยอะ
ค่ะ
อันอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เป็นมาตรฐานที่ที่ต้องทำทีนี้ถ้าคุณซื้อซื้อเพิ่มขึ้นก็จะได้ใช้มากขึ้นนะครับ หรือว่าซื้อซื้อซื้อเขาเรียก
อืม
pack on top ก็ได้ อันนี้ประเด็นแรก
ค่ะ
ประเด็นที่ สอง ถ้าไม่มีตรงนี้อันนี้น่ากลัวก็คือว่า
อืม
จะโดน charge per usage สมมติเพราะ charge per usage มันแพงกว่าชาร์จจากแพ็ค ก็จะเกิดสิ่งที่เราเรียกว่า bill shock
ค่ะ
นะครับ bill shock ก็คือเสียเสียตังค์เยอะเกินไป
พูดพูดง่ายๆเกินจากแพ็กเกจที่เราเลือกเอาไว้เอ่อเกินเกินจากโปรโมชั่นหรือแพ็กเกจนี่แหละ
ครับ เป็นอันมากเป็นอันมากครับ ครับ
อืม
พอเกินไปปุ๊บก็เสียเงินเพิ่ม
ค่ะ
ครับ
อืม
มันก็จะมีเรทอัตราในการที่คิดรับส่ง
นะคะ
เพิ่ม
ข้อมูลแล้วก็แต่ที่เป็นเรทที่สูงกว่าในราคา
ครับต่อ ครับ
ค่ะ
แพ็กเกจนั่นเองนะ
ครับ
ดังนั้นจึง
คะพูด
ครับ
จำเป็นต้องควบคุมตรงนี้เอาไว้
ง่ายๆ
ครับก็ก็ผมว่ามันก็จะมีทั้งทั้งสองมุมนะครับ
ก่อนนะคะเพื่อ ค่ะ ค่ะเอาแปลว่าเอ่อเข้าใจระบบก่อนนะว่าคำว่าลดเนี่ยอาจจะต้องต้องไปคำนึงถึงการใช้งงใช้งานเรื่องราคาเรื่องที่จะต้องจ่ายเพิ่มนั่นแหละ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะดังนั้นผู้ที่ถามเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องอ่าได้ได้พอได้คำตอบแล้วว่าลดได้มากน้อยแค่ไหนเพราะอะไร
แต่แต่ผมเข้าใจเข้าใจผู้บริโภคว่า
ค่ะ
เอ๊ะ บอก Unlimited ใช้ใช้ไปแล้วเนี่ย ช้าลง
ค่ะ
ก็ก็ย่อมรู้สึกว่า เออทำไมมันช้าลง ไหนบอก Unlimited นะครับ
อืม
แต่ว่าอันนี้ต้องเรียนว่า เพราะว่า Unlimited ในแต่ละแพ็คเนี่ยก็จะมีจะบอกไว้ว่าอันเนี้ย
อืม
ค่ะ
ห้าร้อย เมก หนึ่งกิก สองกิก สามกิก อะไรเงี้ยนะครับ ครับ
อืม
พูดง่ายๆว่าแพ็กเกจที่ตัวเองซื้อไว้เนี่ยมันใกล้จะเต็มแล้วนั่นเอง
ค่ะ
ครับ
อืม
นะคะ มันจะมีการปรับสัญญาณถึงจะช้าลงแต่ก็ยังสามารถใช้บริการได้ตลอดทั้งเดือนครบตามที่ซื้อ
ครับ ครับ ครับ
อ๋อ
ไว้นั่นเองถ้าพูดง่ายๆนะคะ
ค่ะ
ไหนๆก็พูดเรื่องราคาแล้วมีแพ็กเกจราคาอะไรบ้างฮะที่จะ
ก็
ตอนนี้ฮะ
ก็อันนี้จะเป็นเรื่องคงเป็นเรื่องที่บอกว่ามีส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า
อันนี้เป็นหลักเกณฑ์กสทชที่
นะครับ
อืม
ครับครับผม
กำหนดมาให้แล้วเอ เอส เริ่มแล้วใช่ไหมคะ
ก็ผมขออนุญาตยก หนึ่ง โปรโมชั่น เช่นเหมาจ่ายเดิม
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบ เนี่ยนะครับ
ครับ
ใหม่ก็เหลือ สองร้อยเก้าสิบห้า นะครับ อันนี้ก็ลดราคาลงไปคร่าวๆ
อืม
เอ่อ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ค่าโทรส่วนเกิน ค่าโทรส่วนเกิน สาม นาทีแรก สาม นาทีแรกเนี่ย สองบาทห้าสิบ ก็เหลือ สองบาทสิบ สตางค์นะครับ ก็ลดไปประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ค่าโทรนาทีต่อไปเดิม จุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ห้าสิบ สตางค์ก็เหลือ สี่สิบ สตางค์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ อันนี้มีผลตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
อันนี้ อันนี้น่าจะมีผลแล้วครับ น่าจะไปเลือกได้ ซึ่งลักษณะโปรโมชั่นอันเนี้ย
ค่ะ
นะครับ มีผลตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภานะครับ
ค่ะ
ซึ่งโปรโมชั่นอันเนี้ยเราก็จะค่อยๆทยอยออกไปตามลำดับครับ
อืม
ค่ะทีนี้สำหรับลูกค้า
ก็
เอ เอส ก็ดีใจได้นะคะว่าได้ปรับลดราคาก่อนที่อื่นเลยนะคะ
ครับ
ค่ะแล้ว
ตั้งแต่
ครับ
บิล
แล้ว
ยี่สิบเอ็ด
ต่อไปใช่ไหม
ถ้าโปรโมชั่นใหม่ล่ะ
พฤษภา
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
โปรโมชั่นถ้าเป็นโปรโมชั่นออกใหม่อันนี้โปรโมชั่นเก่าแล้วก็ลดใช่ไหมถ้าเป็นโปรโมชั่นใหม่
ครับ โปรโมชั่นใหม่เนี่ยจริงๆตามหลักเกณฑ์เนี่ย
ก็จะถูกไหม
เอ่อ กสทช.เนี่ยก็บอกว่าจะต้องถูกกว่าค่าเฉลี่ยเดิม
<laughs> อืม
ณวันที่เขาจะมีวันที่บอกนะฮะ
ครับ
ผมอาจจะไม่แม่น หก หรือ เจ็ด ธันวาเนี่ย
อืม
ค่ะ
ไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็จะมีวิธีคำนวณ
คำนวณออกมา
ค่ะ
เขามีวิธีคำนวณ
ใช่
เข้าใจว่า เอ่อ แล้วเขาก็จะมีวิธีตรวจสอบนะครับ ว่าโปรโมชั่นของเราเนี่ยเป็นไปตามลักษณะที่ได้ถูกประกาศไว้ ลดลงตามค่าเฉลี่ย
อืม
ณ เดือนธันวาไหม
ครับ
อันนี้เขาก็จะมี process เข้ามาดูแล เพราะฉะนั้นตรงนี้กสทช.ก็จะมาดูแล
ค่ะ
ครับ เราก็จะต้อง เอ่อ ตอบสนอง
ครับ
กสทช.ครับ
ค่ะ เห็นบอกมีอะไรนะค่าโทร
มาดูคำถามที่
แพ็กเกจ one two call โทรสะใจด้วย
ส่งเข้ามามีไหม
อ๋อครับอันนี้เป็นเป็นยกตัวอย่างของของค่าโทรเดิมเนี่ย
นี่เป็นเป็นใหม่หรือเป็น ค่ะ ค่ะ
สามนาทีสามนาทีนะครับ
ค่ะ
สองบาทเจ็ดสิบห้าเนี่ยโทรได้สามนาทีเหลือสองบาทสามสิบสตางค์
ค่ะ
นะครับสองบาทสามสิบสตางค์เนี่ยโทรได้สามนาที นะครับ นาทีต่อไปพอจบสามนาทีนาทีต่อไปเดิมเนี่ยห้าสิบสตางค์ก็เหลือสี่สิบสตางค์
อื
นะครับอันนี้เป็น
ม
ตัวอย่างนะครับ
ค่อยๆลดหลั่นไปก็คือตามเกณฑ์
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่บอกเหมือนกันอยู่ในส่วนนี้เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะคะ แต่อนาคตก็เดี๋ยวว่ากันใหม่ เพราะว่า เอ่อ ใน ใน ในช่วงที่แข่งขันอย่างที่บอกไป ก็มีแนวโน้มจะลดเหมือนกัน
คือ คืออันนี้ส่วนหนึ่งของกสทช.
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นการ drive จากการแข่งขัน
ค่ะ
เอ่อ ของ สามจี
ค่ะ
ที่วันนี้ผมต้องเรียนว่าการการแข่งขันที่รุนแรง
ค่ะ เราจะบอกว่าบางค่ายอาจจะเตรียมรู้วงในแล้วเตรียมตัดราคา
อ่า คือคือ เรื่องนี้เรื่องหนึ่งครับวันนี้เราไปดูซื้อ
เยอะกว่าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหรอคะ
สมาร์ทโฟน
ค่ะ
ได้ใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่เดือน ห้าเดือน
ค่ะ
ได้โทรราคาพิเศษผมยกตัวอย่างโปรโมชั่นอันหนึ่ง
ฟรีค่าโทรค่ะ
เอ่อ handset ของเรา สามจี handset นะครับรุ่นขาย หนึ่งพันสองร้อย ได้โปรโมชั่นโทรฟรี หนึ่งพันสองร้อย บาทเหมือนกัน
ค่ะ
โดย ทุกเดือนเลยให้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 เดือนละสองร้อยอันนี้ไม่เกี่ยวกับสทช.อันนี้คือ
ไม่ใช่ฟรี ฮะ
factor ของการแข่งขัน
อืม
วันนี้จะเห็นว่า ผู้ให้บริการจะมีมีปัจจัยเรื่องการแข่งขันเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่นเรื่องของ Unlimited เนี่ยแต่ก่อนก็ใช้กันไม่เยอะนะครับวันนี้ก็มาใช้กันมีมีผู้ให้บริการทุกรายเลย
ค่ะ
แต่ก็มี Fair Use Policy เข้ามาเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นผมคิดว่าอย่างมือถืออย่างเงี้ยวันนี้เราคุยกัน มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับแต่ยังไม่ใช่ เอ เอส นะครับแต่ว่ามี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือยกตัวอย่างของการ factor ของการแข่งขันที่เข้ามา drive
อืม
ผมว่า factor เนี้ย จะ drive การแข่งขันและ drive ค่าบริการหรือ drive offer เนี่ยที่ ที่รุนแรงกว่า
ค่ะ
ที่รุนแรงกว่าครับ
ในแง่การตลาดเนี่ยจะจะจะแข่งอย่างที่บอกไปพอ
ในแง่การตลาดในแง่การตลาด ครับ
สุดท้ายเนี่ยมันถูกถูกขับเคลื่อนไปถูกดันขึ้นขึ้นไปให้ให้พัฒนาเรื่องของทั้งระบบก็ดี แล้วก็ลดราคาเพื่อเป็นธรรมแก่ผู้บริโภคจริงๆ
ครับ ครับ
ค่ะ การแข่งขันหลังจากนี้ก็เดี๋ยวไปว่ากันเลยเพราะบางค่ายอาจจะแบบมีอะไรที่แปลกแหวกแนวหรือมีกลยุทธ์ของ
ครับ ครับ
ของแต่ละค่าย เอ เอส มีกลยุทธ์นั้นอุบไว้หรือเปล่าคะ
อย่างอย่าง Galaxy เอส สี่ถ้าซื้อกับ
ค่ะ
เอ เอส เนี่ย ได้ใช้ครึ่งราคา สี่ เดือน
ค่ะ
อะไรอย่างนี้นี่ยกตัวอย่างนะครับอันอันนี้ก็คือเป็นเป็น
อืมค่ะ
Market เป็น Marketing ใช่ไหมอันนี้เป็นโปรโมชั่น Marketing
factor ในของการแข่งขันเป็น Marketing ครับเป็น Marketing
มีคนถามเข้ามา
มีคำถามค่ะ มีคำถามมา
ว่า
น่าจะเป็นเรื่องที่พูดใน part ที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ค่ะ
เรื่องของ อ่า บอกว่าจะครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด มีคนถามมาจากตราดกับจันทบุรีค่ะ ว่าจะครอบคลุมกับตราดจันทบุรีไหม
อ๋อวันนี้ได้แค่ระยองครับ วันนี้ได้แค่ระยองครอบคลุมครับครอบคลุม
เป็นเป็นระยองก่อนนะคะ
วันนี้ระยองครอบคลุมแล้วฮะระยองอยู่ในชลบุรีภาคตะวันออกในชลบุรีระยองอยู่ในเฟสแรก
ค่ะค่ะ โอเค
อืม
นะครับวันนี้
แต่แต่ภายในสิ้นปีก็คือมีโครงการจะขยายไปไหมคะ
ภายในสิ้นปีนี้ได้แน่นอนนะครับ
โอเคภายในสิ้นปีนี้นะคะสำหรับคุณตราด
แต่แต่ว่าผมขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมนิดนะครับเราก็จะเริ่มจาก หัวเมืองแล้วก็ขยาย เอ๊ยเขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ
ในเมืองแล้วก็ขยายค่อย
ค่ะ
ๆ ออกไปนะครับ
ก็ก็ดูตามการใช้งานนะนะคะอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นหัวเมืองใหญ่ก็ต้องต้องมีผู้ใช้บริการเยอะ
ครับ ครับ ครับ
อ้าวถามอะไรอีก
ครับ